สวัสดีครับ อยู่กับผมกีอีกแล้วนะครับ วันนี้เรามากลับมาอยู่ในเกม Call of Duty Mobile วันนี้เราก็มาเล่นแรงเหมือนเดิมนะครับ ก็ไม่ได้มีกิจกรรมอะไรน่าตื่นเต้นสำหรับผมนะครับ วันนี้เราค่อยไม่เอาแค่มาลงแรงกันนะครับ เราก็บอกไปแล้วในคลิปที่แล้วเราบอกว่าจะขึ้นอี อีเจเน Legendary Legendary ขึ้นได้กี่ ขึ้นได้ กี่เกมกว่าจะขึ้นนะครับ ผมต้องขอประทานอภัยด้วย วันนี้เราวันนี้เราก็กลับมาเล่นเหมือนเดิมไปไม่พูดมากทำเพลง Let's go ขอใส่ถุงนิ้วก่อนนะครับท่านผู้ชม ไปเดี๋ยวเวลาเริ่มแล้วไอ ทีแรกเราต้องยึด A ก่อนนะครับ
Enemy has C.
ไปวิ่ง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 ไปสไลด์ปุ๊บ ไปสไลด์อีกรอบหนึ่งแล้วก็เล็ง อยู่ไหนเอ่ยไม่ฉันยิงแกซะดีๆอยู่ไหนเอ่ย
Enemy taking
อยู่ไหนอยู่ไหนไก่อยู่ไหนให้ฉันยิงแกซะดีๆ
Enemy has B.
Two thousand years later.
อยู่ไหนเอ่ยอยู่ไหนอยู่ไหนมาฉันยิงแกซะดีๆอยู่ไหน
Enemy contact.
ไปทางศัตรูเลยดีกว่านะครับท่านผู้ชม ขอเล็งหน่อยแกยิงเอ้ามันตาย ไปก่อน อยู่ไหน เอ้ยไม่รอแล้วไปเลยดีกว่า เฮ้ยซุปสไลด์ปุ๊บอยู่ไหนเฮ้ยติดกำแพง จ๊ะเอ๋ตัวเอง
Predator missile
อ่าอีกตัวอยู่ไหนอีกตัวอยู่ไหน
We've taken the lead.
พวกนายอยู่ไหนไม่ฉันยิงแกซะดีๆไม่ฉันยิงแกซะดีๆ ฮะ ไอช็อตเมื่อกี้ผมไม่รู้มันมาได้ยังไงอยู่ดี
Surprise, mother.
มันก็วับยิงผมเฉยเลย
Yeah, boy.
U A V online.
ไงเพื่อนแบ่งคิวฉันบ้างสิเพื่อนแบ่งคิวฉันบ้างแบ่งบ้างสิ
Hunter killer drone deployed.
เอาเพื่อนยิงไปซะก่อนแล้ว
Charlie. Enemy
ไม่เป็นไรเราไปดูอีกตัวหนึ่ง อยู่ไหนอยู่ไหนเอ่ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย โอ้ยยิงไม่แม่นหน่อยโอ้ยยิงไม่แม่นเลย เล็งไม่แม่นเลยผมเนี่ย ไหน
Losing Alpha.
ไหนเอ้ยข้างๆเออข้างหลัง ผมนี่เอง
Heads up. Enemy U A V spotted.
เฮ้ยไม่ ได้เราต้องเราต้องชนะสิ
We captured B. U A V online.
ตอนนี้เรานำ
We lost A.
สุดท้ายเอาไม่โดนยิงพลาด ไรหนู ไม่โดนอีก สุดท้ายไม่โดน เอาโดนนี่หว่า
Tied for the lead.
เอาโดนนี่ เอาขอบคุณเพื่อนที่ยิงให้ เอา คุณเพื่อนที่ยิงให้ ที่นี่ฉันขอนะพวก
We lost the lead. We captured Charlie.
ไงแม่หนูลงทางเหรอแม่หนูเออผมตาย เราก็ชนะนะครับเกมแรก มาสลับฝั่งกัน
Keep on them. We're winning this one.
ไม่ไม่ไหวแล้วเราต้องเล่นยิงระยะประชิดแล้ว
Capture the objectives.
Wow.
Enemy taking A.
ไหนเพื่อนฉันขอไปด้วยเพื่อน ฉันขอไปด้วย เอ้ยนั่นไงเกิดแล้วเหรอ โอ้ใช่ครับผมตาย อ้าวได้แม่สาวเสืออยู่ข้างบนอย่างนั้นเหรอได้ได้ได้ เอ้ยเดี๋ยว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 เอ้ยไงพวกยิงหน่อยเออเยี่ยมเยี่ยมได้คิวได้คิว
เฮ้ยเอ้ยโอ้โหมันยิงฉันใช้ปืนไฟยิง ผม
Losing Charlie.
ไหนไหนนายทำร้ายเพื่อนฉันเหรอไม่ฉันยิงนายซะดีๆ
We've taken the lead.
เอาเอาเพื่อนนี่เอง สุดท้ายเพื่อน ฉัน ทีนี้ฉันขอแล้วกัน โอ้ยลืมลืมโอ้นึกว่าไอ้โอ้โหลืมว่าผมเล่น Call of Duty ติดติด Free Fire ไปหน่อยครับต้องขอโทษด้วยครับ
ผมเกิดมาใหม่แล้วไปหาคนกันต่อ เอาไงพ่อหนุ่มมีอะไรเหรอพ่อหนุ่มเอาเพื่อนรัดซะแล้ว ไม่สิไม่ได้รัดผมนี่อยากจะรัดเพื่อน
We've taken
โอ้โหมาเป็นขโยงมาเป็น เอาเน็ต ping สวยแล้วไง เอาเน็ต ping สวยแล้วไงผมเน็ต ping เอ้ย โอ้โห
สุดท้ายโอ้โห
No! No! No!
ตายอีกแล้ว
Losing Bravo.
ผมยิงไม่แม่นแล้วหวังเนี้ยผมต้องยิงให้แม่นแล้วแหละ ไอคลิปที่แล้วผมบอกว่าจะฝึกนะคือผมลืมครับขี้เกียจซ้อม
การการโกหกไม่ได้สำคัญที่เนื้อหาแต่สำคัญที่ว่ามึงโกหกทำไม
เอางั้นแม่สาวน้อย โอ้โห ตายตลอดเลยเนี่ยผมเนี่ย
Enemy U A V spotted.
แต่ก็ชนะนะครับ
Wow.
อุ้ย โอ้โห โอ้โห ยิงแม่นมากเลย โอ้โห โอ้โห นายยิงแม่นเกินไปแล้วนะเพื่อน นายยิงแม่นเกินไป แต้มผมก็บวกเก้าสิบสองแล้วครับ ขึ้นโปรสองแล้วนะครับท่านผู้ชม ไหนดูซิว่าผมอยู่อันดับเท่าไหร่ ผม โอ้โห อันดับ โอ้โห มองไม่ได้เลยอะแบบน่าสมเพชมากเลยครับ ต่อมาเกมที่สองครับ เราเริ่มกดเริ่มนะครับ แล้วนี่หาห้องไวมากเลยครับ หาห้องไวมากๆเกมนี้ผมเลือกเป็นลูกซองรัวนะครับ ไม่ได้มีอะไรมากครับแค่อยากเล่นลูกซองรัวเฉยๆนะครับ
Enemy has Charlie. We're capturing Bravo.
โอ้โหโอ้โหยิงแม่นยิงแม่นโคตรดัง
อย่างอย่างที่ทุกท่านได้ยินครับปืนผมยิงแบบดังมากเลยครับ
โอ้โหโอ้โห ยิงแม่นยิงแม่นโคตรดังโคตรดังดังมาก
ดังมากๆเลย
ยิง โอ้ตายแล้ว
รอบนี้ผมเดินอ้อมไปข้างหลังนะครับ วิ่งอ้อมไปข้างหลังนะครับหวังจะไปยึดเขต ซี นะครับ
Losing Alpha. We've taken the lead.
เอาไว้แม่สาวน้อยเดินทางเหรอจ๊ะ ยิงไม่โดน ยิงไม่โดน เอ้ยเอ้ย
We lost A. Enemy U A V.
วุบวุบวุบเอ้ย เอาตายสิแม่หนู
ทีนี้ฉันขอนะเพื่อน
Losing B.
ทีนี้เป็นของเราแล้ว อยู่ไหนเอ่ย มาฉันยิงซะดีๆ โอ้โหสไนเพื่อนตาต่อหน้าต่อตา
Be advised, hostile hunter-killer drone inbound.
ข้างบน นี่เอง เฮ้ยใจเย็นเพื่อนใจเย็นใจเย็นเพื่อน
Lost B. Losing C. Enemy U A V spotted. Heads up, team. Enemy U A V spotted.
เอาข้างหลังแบบนี้ ทางสะดวกสิหนู
Hunter killer drone deployed.
บุฟเฟ่คิวไม่ใช่บุฟเฟ่คิวตายอีกแล้ว
We captured Bravo. Enemy U A V spotted. Be advised, hostile hunter-killer drone inbound.
โอ้โหผมตายแบบ
We've taken the lead.
ตายแบบ ยืนแบบเออเออมากเลยครับ
Hostile predator missile inbound.
บรรเลงน้อยนา ปุ๊บ ปาระเบิดไปไม่โดน
เอา
Losing Bravo.
โอ้โห มันเอาบาสุมันเอาพิซซ่ามายิงผมไม่ มันทิ้งพิซซ่าลงมาเลยอ่ะ
We've taken the lead. Losing A.
ถิ่นเออะโดน ยึดแล้วนะ
U A V online.
สุดท้ายก็ต้อง
Lost Alpha. Heads up, team. Enemy U A V spotted.
แม่นเกินไปแล้วเพื่อน นายยิงแม่นไปแล้ว
Losing Charlie.
แต่ก็ชนะเหมือนเดิม
Nice work.
ชนะรอบ แรกแต่รอบที่สองเนี่ยสิ
Get ready for the next round.
เอาระเบิดฉากจบแบบอลังการมากเลยครับท่านผู้ชม
อลังการมาก
Capture the objectives. Enemy taking A. We're capturing C.
เอาละเอาละยึดเขต ซีเรียบร้อยไปกันเลยเพื่อน
Enemy has A.
ไปถือระเบิดถือระเบิด ยิงไม่โดนไอ้ปาปาปุ๊บไม่โดน
โอ้ผมยิงผมโดนยิงผมโดนยิง
ไม่โดนอีกแล้วไม่โดน
ถ้าอยาก ดูผมไลฟ์สดนั้นอย่าลืมกดติดตามเยอะๆนะครับ
Predator missile inbound. Losing C. We're capturing Alpha.
เฮ้ยทางสะดวกเราต้องรีบไปยึด เราต้องรีบขีดเอ
Be advised, hostile Predator missile inbound.
ขีด เขตนี้ฉันขอแล้ว กัน เรียกหมา ไป
Captured Alpha. We lost C.
กัดมาเลยลูกจอตตี้กัดมาเลยไปกัดมาเลยนะ ลูก
Enemy U A V spotted.
นำเลยเพื่อน
Friendly hunter-killer drone deployed.
ไปกัด ให้มันไปกัดให้มัน นั่นแหละขอบใจ เพื่อนอร่อยโอ้เลือดร้อยคนเลือดร้อยคน
Enemy taking
เฮ้ยไม่ได้เราต้องรีบเราต้องรีบไปยึดเขตบี
Be advised, hostile hunter-killer drone inbound.
เฮ้ย เฮ้ยทางสะดวก อ่าทีนี้ฉันขอแล้วกันนะเพื่อน
ทีนี้เราแค่รออย่างเดียวรอรอรอ โอ้เซอร์ไพรส์สิครับ โอ้ยิงปั๊บปุ๊บโอ้โหตายอีกแล้ว
Losing B.
เคซีมีคนหรือเปล่าเอ้ยทางสะดวกยึดดีกว่า
เอาเรียบร้อยครับเน็ตปิงสวยแล้ว
เอาเรียบร้อย เปิดมาปุ๊บผมแพ้อีกแล้วผมแพ้ครับผมหายไปแป๊บหนึ่งเน็ตปิงไปแป๊บหนึ่งแพ้แล้วครับ แล้วก็เน็ตปิงอีกแล้วไปต่อเกมต่อไปครับแต้มนี้ผมลดไปประมาณสิบสี่แต้มนะครับ
ลดลดไปกันต่อเกมที่สาม
หาห้องไวมากเลยครับเราได้เป็นทีมเดธแมทนะครับ
วันนี้จัดปืนคู่เลยดีกว่าครับวันนี้
Team Deathmatch.
โชว์เลยว่า ไผ่เป็นไผ่นะครับ ทีมเดสแมทด้วย
เทระเบิด เอาเลยนะไปกิน ปุ๊บโดนไหม ไม่โดน เอาไม่โดนอีกแล้วปุ๊บผมตายอีกแล้ว
โอ้โห
<laughs> Yeah, boy. That's it.
เปิดมาพวกผมตายอีกแล้วไม่เป็นไร
เฮ้ยไงสไปร์เอาแรงดีดไม่อยู่ คุมแรงดีดไม่อยู่ โคตรลั่นเลย ลั่นมาก อยู่ไหนเอ่ย อยู่ไหน เอ้ย ข้างหลังผม อยู่ไหน สไปร์เพื่อน เอาอยู่ไหนแล้วเออ
โอ้ย ข้างหลังโดนยิงจากข้างหลัง
ไงศัตรูอยู่ไหน ไอ้สโมกเหรอ วุบให้เพื่อนไปเดเพื่อน วุบขนาดว่ายังยิงไม่โดน ไงสไปร์เพื่อน เอาไม่ใช่คนนี่ อยู่ไหน เอาง่ายแฮปปี้ เออ
เดี่ยวเข้าไปเลย เฮ้ยเรากำลังจะแพ้แล้ว สู้ๆเพื่อน เราต้องชนะ
เอาน้อยหนาไปกินไอ้คนอยู่ใกล้ไว้ปืนโอ้เปิดไม่ทัน
ยิงอะไรของผมแล้วเนี่ย โอ้ย
ฮัลโหลเพื่อน โอ้เออ มาเป็นขโยงเลย
We lost the lead. Be advised, hostile hunter killer drone inbound.
เอา
Friendly napalm deployed.
โอ้โห
Spotted.
เอออย่างน้อยได้คิวสักที
Close. Fight harder.
ไปไปหาคนกันต่อฮะ
ฉันขอคิวด้วยเพื่อน โอ้โห มาเป็นหมา โอ้ไม่ใช่แต่หมาเพื่อนนี่หว่า
อยู่ไหนแล้วตอนเนี้ย อยู่ไหนแล้ว ขนาดขึ้นมาไม่มีใครเลย มีคนทิ้งมิสไซล์
Objective almost complete.
ไม่ได้แอม โอ้โห มาเป็นฝั่งนั้นเลย เอาน้อยหนาไปกิน บู
ไม่โดนอีกแล้ว โอ้ย เหนื่อยใจเออ
โอ้โห
ตายอีกแล้ว เฮ้ยเฮ้ยมีคน มีคนเนี่ยนั่งทำอะไรพ่อหนุ่มเอ้ย ปิดปืนหรือปิดปืนหรือปิดปืนลบก่อนลบก่อน
อยู่อย่างนั้นก็โดนระเบิด ผมนี่แหละโดนยิง โอเคชนะ ชนะ
ที่ผมจะปาระเบิดนั่นคือ ผมไม่รู้ตัวว่ามันก็ชนะครับผมแบบไม่รู้ตัวว่าผมชนะแล้ว
โอ้โห มาอย่างเท่เลย ธงก็โคตรเท่อีก
ผมไม่เคยได้ เอ็ม วี พี เลยครับตั้งแต่ที่ผมชนะมาเนี่ย
Nice work.
แบบอยากได้ เอ็ม วี พี มากเลยครับแต้มเราก็เพิ่มบวกสี่สิบหกนะครับไปกันต่อที่เกมที่สี่หาห้องไวมากครับทีมเดธแมทอีกแล้วไม่มีอะไรทำเราก็เต้นรอเต้นรอกันก่อนนะครับพี่น้องกดท่านี้เล่นดีกว่าอ่ะกดท่าปุ๊บเริ่มเกมเลย
Team Deathmatch.
รู้แล้วเพื่อนทีมเดธแมทอะเซอร์ไพรส์โอ้โหเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์โอ้โหเน็ต ping อีกเออโอ้เน็ต ping
Why are you
อีกแล้ว
ใครทำอะไรนะเซอร์ไพรส์เพื่อนไม่ตาย
เน็ต ping เน็ต ping เดี๋ยวก่อนเน็ต ping เน็ต ping โอ้โหเน็ต ping warp อีก
เอาไงพ่อหนุ่มหันหลังยังก็โดนสิครับเอาไม่โดนมันยิงไม่เข้าเพราะเน็ต ping อ่ะไงเพื่อนไอ้ฉันยิงกันซะดีนี่นั่งทำอะไรเนี่ยว้าวคิวฟรีคิวฟรีครับอยู่ไหนแล้วเพื่อนมาอยู่ไหนเฮ้ยมัน warp มาเฮ้ยเฮ้ยมัน warp อย่างที่ทุกท่านเห็นมัน warp มาต่อหน้าต่อหน้าผมมาเลยอ่ะผมสาดกระสุนแล้วมันยิงไม่เข้าอ่ะครับมันเน็ต ping อ่ะ
โอ้โหมันเน็ต ping เพื่อนมันเน็ต
We've taken the lead.
ping ขอโทษด้วยเพื่อนไม่ตายสิ
อยู่ไหนแล้วอยู่ไหนแล้ว Hello my friend my name is ยานโอ้โหยิงไม่เข้าเน็ต ping ยิงไม่เข้าเลยเอออย่างที่พวกพี่ๆเห็นมันยิงจากข้างๆผมมายิงด้วย snipe อ่ะผมตาย
เนี่ยยิงทะลุอ่ะ
ไงพ่อหนุ่มหันหลังอย่างนี้ก็โดนสิครับพ่อหนุ่มไงไงสวัสดี
Lost the lead.
เออไอไม่ตายมันยิงไม่เข้าเน็ต ping
เอาไม่ตายไม่ตายทำไมไม่ตายโอ้ยเดี๋ยวเน็ต ping เดี๋ยวเออเน็ต ping
อย่างที่เห็นเหมือนเดิมผมยิงแล้วมันยิงไม่เข้ามันยิงทะลุอ่ะเนี่ยผมฟันตั้งหลายรอบเนี่ยผมฟันตั้งหลายรอบเลยอ่ะแล้วนี่ผมฟันตัวข้างหลังที่มันเลือดเหลือน้อยเลยเนี่ย
เน็ต ping ไอเน็ตนี้ก็รู้ดีเหลือเกินพอเวลาจะไปบวกเน็ต ping แต่พอไม่บวกเน็ตไม่ ping
เอาไงเพื่อน สวัสดีเพื่อนให้ฉันฟันนายหน่อย เฮ้ยฟันไม่โดน ฟันไม่โดน
เฮ้ย
โอ้ยเยี่ยม
โอ้ยใจเย็นพี่เออตาย
ไงจะเอ๋ตัวเอง ยิงไม่เข้า โอ้โห ยิงไม่เข้าอุ้ยลบลบลบ ยิงยิงโอ้โหเอ้ ไงเพื่อนแช่น้ำไม่แบ่งกันเลยเหรอ มาฉันยิงไฟแล้ว
ตายตลอด ซามูไรมาฟันผมเลยโอ้ย ฮะ วาบอีกแล้วเหรอ โอ้โห
ไปหาคนครับตอนนี้ก็หาไม่เจอนะครับแบบหาอย่างนานเหมือนมันไปตั้งแคมป์อ่ะมันไปพักอ่ะเออ มันไปพักที่ไหนก็ไม่รู้เหมือนกันครับท่านผู้ชม อ่าอยู่ไหนเอ่ยเอ้ยศัตรูมาเรียกโอ้โหไม่เรียกฮอเลยเหรอ
โอ้โหมันทิ้งวิสามายิง
เออ
อืมแพ้ครับ
ท่านผู้ชม
อืมแพ้ครับ
ท่านผู้ชม
แพ้ครับท่านผู้ชม
วันนี้แพ้รัวๆเลยสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ